สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับวันนี้นะฮะผมมีรถที่เตรียมจะส่งมอบลูกค้าแล้ว ด้านหลังเราเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเซลล์ตี๋จะพาท่านผู้ชมนะครับที่นะฮะกำลังมองหารถบรรทุกที่เอาไว้ใช้ในกิจการเหมือนคันนี้นะฮะมารีวิวให้ชมกันทั้งตัวหัวรถด้วยนะครับแล้วก็ตัวถังด้วยนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งนะครับภายใต้หน้ารถด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับไป มานะครับก็ต้องขออนุญาตนะฮะเข้ามาถ่ายในโรงจอดดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะฮะฝนมานะครับหนีกันแทบไม่ทันนะครับสำหรับ การถ่ายคลิปวันนี้เนาะก็มาเดี๋ยวพามาชมนะครับในส่วนของตัว detail ของรถคันนี้ก่อนเลยนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับคันนี้ยังเป็นตัว euro สามอยู่นะครับ เผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับในตอนที่ euro สามหมดแล้วนะครับจะได้ เกิดมีข้อสงสัยว่าเออมันคือ euro สามหรือ euro ห้านะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับในส่วนของตัว euro ห้าเนี่ยถ้าเป็น euro ห้านะก็คือรูปแบบของหัวเก๋งเนี่ยลักษณะไฟอะไรอย่างเงี้ยประตงประตูยังยังเป็นโครงนี้อยู่นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือตัวบำบัดไอเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็ดีนะครับระบบบำบัดไอเสียก็ดีนะครับที่ euro ห้ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าถามว่า euro สามดีไหมตอบโจทย์ไหมผมตอบได้เลยว่าดีและตอบโจทย์นะครับด้วยราคาด้วยพละกำลังแรงม้าของเขานะครับที่ยัง เหมาะกับการใช้งานอยู่นะครับมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของรถตัวนี้นะครับเป็นตัว FRR ตัวสองร้อยสิบเป็นตัวช่วงความยาวพิเศษนะครับตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์นะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าที่ สองพันหกร้อย รอบนะครับแรงบิดหกร้อยสามสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับคันนี้นะตัวนี้นะ อ่า ก็ในรถ FRR เนี่ยเราก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามช่วงสองเครื่องยนต์นะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเรียกง่ายๆเป็นตัวท็อปสุดแล้วกันนะครับเป็นตัวยาวสุดแล้วก็เป็นตัวสองร้อยสิบด้วยนั่นเองนะครับ อ่า รูปแบบดีไซน์ของเขานะครับหัวเก๋งขนาดใหญ่นะภายในกว้างๆนะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ พาไปดูข้างในนะฮะนี่เลย กว้างขวางนะฮะ ติดฟงติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลบวกอนาล็อกด้วยนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะฮะ เบาะเป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับเป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับสามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะครับระบบ central lock นะครับกระจกไฟฟ้านั่นเองนะครับ อ่าสวยงามนะครับ อ่ะ เครื่องยนต์อย่างที่แจ้งครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับตัวเกียร์ตัวนี้ก็อยู่เป็นเกียร์ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเดินหน้า หกเกียร์นะครับเกียร์สองถึงเกียร์หกเป็นตัวเกียร์ Synchromesh นั่นเองนะครับ ระบบเบรกตัวนี้เป็นระบบเบรกที่อยู่ในรถสิบล้อนะครับหรือที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกันดีก็คือตัวจิฟฟี่นั่นเองนะครับ อ่า ระบบพวกยางอะไรงี้ก็จะเป็นยางเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยางเรเดียลเรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับรถวิ่งล่องแบบคันนี้นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวการตกแต่งสักนิดหนึ่งนะครับการตกแต่งของคันนี้นะฮะก็จะเป็นไม่ว่าจะอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับชุดหน้าเต็มๆสวยๆแบบนี้นะครับการยืดย้ำสวยๆแบบนี้นะครับติดตั้งนะฮะเสริมหล่อไฟตัดหมอกเพิ่มแบบเท่ๆเลยนะครับ เปิดไฟให้ดูนะครับคันนี้ไฟใต้ท้องเต็มระบบนั่นเองนะครับ อ่ายืดย้ำกันชนนะครับแป๊บร่างนะฮะสองเส้นนะฮะ แก้มกระจังหน้าแผงใต้บันไดนะครับตุ๊กตามิชลินนะฮะขากระจกกระจกเป็นเลสทั้งหมดนะครับข้างบนมีไฟปัตตาเน่ไฟค่อมหลังคานะครับแล้วก็มีป้ายชื่อร้านของลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ อ่า ชุดข้างฮะก็จะมีไม่ว่าจะเป็น กันศาสตร์นะครับบันไดลิงนะฮะ อันนี้จะเป็นโลโก้อู่นะ เป็นชื่ออู่นะครับมงคลชัยกลางชั่นนะครับ อ่า มือเปิดนะครับกาประตูเลี่ยมบังโคลนเลี่ยมบังฝุ่นเบ้าบันไดชุดล้อชุบทั้งใบนะครับ อ่าในส่วนของตัวหมวกก็จะมีการเลี่ยมหมวกนะฮะ เลี่ยมลายหมวกนะฮะให้มีพอ พอมีความสวยงามนั่นเองนะครับ ขายึดตัวมิชลินตัวนี้เป็นแบบไทเทนะ นี่เลยนะฮะตุ๊กตามิชลินเรายังไม่ได้แกะอะไรออกให้นะฮะ เสาธงเสาธงติดตั้งมาให้พร้อมพร้อมริบบิ้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับหล่อๆงามๆครอบน่องฝั่งนี้ก็ติดมาให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูทรงรถก่อนคันนี้จัดทรงเสริมในส่วนของตัวแหนบแล้วก็โช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมๆตัวนี้จะไม่มีโช้คหลังมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นรถช่วงยาวขนาดนี้นะฮะบรรทุกสินค้าแบบนี้นะครับเซลล์ตี๋จัดให้ทุกคันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดข้างกันบ้างครับ อ่าชุดข้าง อ่าต้องแจ้งก่อนคันนี้จะเป็นตัวกระบะเหล็กนะครับเป็นกระบะเหล็กคอกรั้วเป็นแป๊บ ประปานะครับแข็งทนทานนะครับคงคอนเซปต์ของลูกค้านะครับข้างบนก็จะมีแป๊บเลี่ยมเลสเข้าไว้นะครับเพื่อตัดกับตัวรถนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเล่าสเปคให้ฟังเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัว อุปกรณ์แต่งสักนิดหนึ่งนะครับอ่า เลี่ยมขอบกระบะนะครับบังตรงนะฮะเรือหงอาพอลโลนะครับฝาถังน้ำมันชุบพร้อมโลโก้อู่แล้วก็ทำสีใต้ ติดตั้งไฟใต้ท้องมาให้แบบครบๆเลยนะครับ อ่า side guard มอเตอร์ไซค์ที่ใช้จดทะเบียนในแบบปีหกเจ็ดลองดูสิฮะแตกต่างจากอู่อื่นไหมอันนี้เซลล์ตีเน้นเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะเน้นให้ให้ทางอู่ทำให้ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะให้ไม่เหมือนกันกับหลายๆอู่นะครับต้องมาจับเนื้อผิวดูนะครับแล้วก็มาดูว่า side guard ของเราไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับอุปกรณ์กับ เก็บเครื่องมือลังใหญ่ๆ จัดให้มาลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับบางคมบางโคนนะครับเป็นเลสทั้งหมดนะฮะ อ่า ชุดหลังนี่แหละฮะเซลล์ตียินดีนำเสนอเลยนะครับอันนี้เรามีการพูดคุยกันว่าถ้าเป็นคันต่อไปเนี่ยผมขอออกแบบในส่วนของตัวชุดด้านหลังให้กับลูกค้าได้ไหมลูกค้าบอกได้จัดไปเลยงั้นเซลล์ตีขอใส่เต็มระบบเลยนะครับกับตัว กระบะ ฝาท้ายอลูมิเนียมนะครับพร้อมชุดเลี่ยมเลสสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟทับทิมไฟท้ายจัดเต็มนะฮะ side guard มอเตอร์ไซค์ อ่า side guard กันชนหลังนะครับ เลี่ยมเลสเลย ต้องออกมาเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือที่วาดไว้แล้วก็ออกมาได้สวยมากครับต้องขอบคุณอู่มงคลชัยนะฮะที่ ดำเนินการทำรถคันนี้ให้เซลล์ตีตามแบบที่เซลล์ตีอยากได้เลยนะครับ โอ้สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นะ พามาชมนะครับในส่วนของตัวอีกนิดนึงครับในส่วนของสเปครถคันนี้นะครับคันนี้มีความกว้างนะครับนอกนะฮะอยู่สองเมตร สามสิบห้านะครับกว้างอ่ากว้างนอกสองเมตรสามสิบห้านะครับสูง สองเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็มีความยาวอยู่หกเมตรหกสิบนั่นเองนะครับ อ่า ตัวถังแบบนี้เหมาะสำหรับการบรรทุกสินค้าอะไรนะฮะ วิ่งปุ๋ยวิ่งสินค้าการเกษตรอเนกประสงค์นะครับได้หมดเลยนะครับสินค้าทั่วไปนะครับ ได้หมดเลย จะเอาไปบรรทุกเป็นรถเกษตรนะครับรถข้าวโพงข้าวโพดนะครับรถ บรรทุกอ้อยก็ได้นะครับ แต่คันนี้ก็จะตัด จัดเต็มในส่วนของตัวรถสักนิดนึงเพราะว่า รถคันนี้อาจจะมีการโชว์บ้างอะไรบ้างนะครับวิ่งไปไหนก็จะมีวิบวิบวับวับให้คนเห็นว่าเอ้ยแม่งรถเรามีของนะเว้ยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งหล่ออีกหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคันนะครับที่เซลล์ตีพามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับรถบรรทุก FRR ตัวสองร้อยสิบคันนี้นะครับ เรื่องฟงเรื่องไฟใต้ท้องจัดเต็มหมดครับคันนี้สวยงามแน่นอนนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถดีๆนะครับที่เซลล์ตี๋นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหากท่านใดนะฮะที่สนใจรถบรรทุก FRR สองร้อยสิบ นะครับต่อคอกสูงแบบคันนี้นะฮะหรือจะเป็นรถสี่ล้อเล็กแบบคันนี้หรือจะเป็นรถพ่วงนะครับ นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาปรึกษากับทางเซลล์ตี๋โดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก สอง สาม หก สี่ หนึ่ง นะครับเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับหรือว่า จะเข้าไปติดตามนะครับช่องในการนำเสนอคลิปของเซลล์ตี๋นะครับ YouTube TikTok นะครับเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ไปกดแชร์กันได้เลยนะครับคลิปนั้นก็จะในใน ในช่องทางนั้นเซลล์ตี๋ก็จะเอาไว้ลงคลิปที่เซลล์ตี๋ส่งมอบลูกค้าแล้วก็คลิปที่ พี่พี่เซลล์ส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เซลล์ตี๋จะส่งมอบลูกค้าในวันที่สิบหก กันยายนหกเจ็ดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ยัง นึกถึงกันนะครับแล้วก็สั่งต่อรถกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมในคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ